สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องของเราก็มีสาระความรู้มาฝากกันค่ะ ใครกินเพกาลิ้นฟ้ากับน้ำพริก หรือนำมาทำอาหารบ่อยๆ ต้องรู้ไว้เลยค่ะ เพกาลิ้นฟ้าเป็นชื่อที่ใครหลายคนมักจะไม่ค่อยคุ้นหูสักเท่าไหร่ค่ะ ส่วนมากคนที่มีอายุประมาณ สี่สิบ ปีขึ้นไป มักจะรู้จัก รู้หรือไม่คะว่า เพกาลิ้นฟ้าเมื่อเรากินบ่อยๆ หรือนำมาจิ้มกับน้ำพริกบ่อยๆแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเราบ้าง วันนี้เราหาคำตอบมาให้แล้วค่ะ เพกาลิ้นฟ้ามีสรรพคุณเป็นยาตามตำราสมุนไพรนั้น เราจะใช้ส่วนต่างๆของต้นเพกาตั้งแต่ราก เปลือกต้น ฝักใบ รวมไปถึงเมล็ด ซึ่งจัดเป็นสมุนไพรเพกาทั้งห้าค่ะ สรรพคุณของเพกาลิ้นฟ้ามีดังนี้ค่ะ หนึ่ง มีส่วนช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย ช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์และอวัยวะต่างๆค่ะ สอง ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยก่อนวัย ใครที่มีอายุเริ่มมากและมีริ้วรอย แนะนำว่าให้หาเพกาลิ้นฟ้ามากินค่ะ และข้อที่สาม มีส่วนช่วยในเรื่องของการบำรุงและรักษาสายตาให้ดียิ่งขึ้น สี่ เป็นผักที่ช่วยบำรุงธาตุทำให้ร่างกายของคุณดูแข็งแรง ห้า ช่วยให้เจริญอาหารโดยใช้ใบและรากนำมากินค่ะ หก เป็นส่วนประกอบในเรื่องของการรักษาโรคเบาหวาน เจ็ด การทานฝักหรือว่ายอดอ่อนของเพกา จะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลที่อยู่ในกระแสโลหิตได้ค่ะ แปด ช่วยบำรุงโลหิต เพิ่มการไหลเวียนของโลหิตให้ดีขึ้น ช่วยขับโลหิตที่มีปัญหาในร่างกายได้ค่ะ เก้า ฝักอ่อนของเพกา มีส่วนช่วยให้ร่างกายอบอุ่น และสามารถช่วยแก้ร้อนในได้ค่ะ สิบ ช่วยบรรเทาอาการเป็นไข้ ด้วยการใช้ใบเพกาต้มน้ำดื่ม ช่วยแก้ไข้เพื่อการขับลม ละอองไข้ และเมื่อเมือกอยู่ในช่องจมูกอักเสบค่ะ สิบเอ็ด ช่วยแก้ไข้ ด้วยการใช้เมล็ดแก่ของเพกาประมาณครึ่งกำมือ ใส่ในหม้อดิน และเติมน้ำประมาณ สามร้อย มิลลิลิตร นำไปต้มกับไฟอ่อนๆ จนเดือดประมาณหนึ่งชั่วโมง แล้วนำมาดื่มเช้ากลางวันเย็น ครั้งละหนึ่งแก้วค่ะ สิบสอง ช่วยขับเสมหะ ด้วยการนำเมล็ดแก่ของเพกาประมาณหนึ่งกำมือ เติมน้ำตาลและเกลือลงไปเพียงเล็กน้อย เติมน้ำ สามร้อย มิลลิลิตร ต้มดื่มเช้ากลางวันเย็นครั้งละหนึ่งแก้วค่ะ สิบสาม ช่วยแก้เวลาปวดท้อง โดยการใช้ใบเพกาต้มกับน้ำดื่ม ช่วยแก้อาการจุกเสียดแน่นท้อง โดยการใช้เปลือกต้น ช่วยแก้โรคบิด โดยการใช้เปลือกต้นและรากค่ะ สิบสี่ ช่วยรักษาและบรรเทาอาการโรคริดสีดวงทวารด้วยการใช้เปลือกต้นเพกา รวมกับสมุนไพรชนิดอื่นๆ เปลือกต้นช่วยขับน้ำเหลืองเสีย ทำให้น้ำเหลืองเป็นปกติได้ค่ะ สิบห้า ช่วยรักษาอาการฟกช้ำ ปวดบวม อักเสบ โดยการใช้เปลือกต้นหรือรากของเพกากับน้ำปูนใส ทาลดบริเวณที่เป็น ช่วยรักษาฝี ลดอาการปวดฝี โดยการใช้เปลือกต้นนำมาฝนแล้วทาบริเวณรอบๆ บริเวณที่เป็นฝี สิบหก ใช้เป็นยาแก้พิษหมาบ้ากัด ด้วยการใช้เปลือกต้นเพกานำมาตำแล้วพอกบริเวณที่ถูกกัด สิบเจ็ด ช่วยแก้โรคงูสวัดโดยการใช้เปลือกต้นเพกา เปลือกคูน รากต้นหมูหนุน นำมาฝนใส่น้ำทาบริเวณที่เป็น จะช่วยให้หายเร็วขึ้นค่ะ สิบแปด แก้โรคไส้เลื่อน ด้วยการใช้เปลือกต้นเพกา รากเขยตาย หญ้าตีนนก นำมาตำรวมกันให้ละเอียด และนำไปละลายกับน้ำข้าว เช็ดไม้ขนไก่ชุบพาด นำมาทาลูกอัณฑะ ให้ทาขึ้น อย่าทาลง สิบเก้า ช่วยขับน้ำคาวปลา ช่วยให้มดลูกเข้าอู่เร็วขึ้น สิ่งที่ควรระวังมีดังนี้ค่ะ หญิงตั้งครรภ์ไม่ควรทานฝักอ่อนของเพกา เพราะอาจทำให้แท้งบุตรได้ เนื่องจากฝักของเพกามีฤทธิ์ร้อนมากค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข้อมูล แชร์สิ คุณผู้ชมที่รับฟังเรื่องนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ